ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
มันไม่ได้ อุ้ย
โอ้โห
มาเลยลูก พ่อ
เลยอ่ะ
ตายแล้ว
ไส้อั่ว
ดูน่ากินหน่อยสิคะคุณค่ะไส้แตกเอามาแต่
ไส้แตกว้าย
เก่งเนาะ
เจ๊ คงมากเลยนะ
เออไปเอาไอเดียมาจากไหน
ก็ดูจาก YouTube
ไม่ไอเดียอะไรไอเดียต้องถาม
ไอเดียหมายถึงสูตรการทำไส้อั่วใช่ไหม
ไม่ไอมือที่ทำอย่างเงี้ย
ท่อที่กรอกไส้กรอกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออ
ค่ะ
แล้วเวลาไส้มันไหลมาเรา
เราก็ต้องเอามือรอง
เราต้องอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้อย่างนี้
อ๋
อ่ะต้องมือช่วย
หมาย
อ
ช่วย
ถึงเวลาเอาไส้เข้าไปอะค่ะ
ค่ะ
ต้องดึงมันกลับไปอย่างเงี้ย
เขาเรียกปริ้นไส้เหรอหรืออะไร
เอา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 ไส้เข้าไปในท่อมันต้องทำอย่างนี้ปึ๊ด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 ทำให้เร็วช้าๆไม่ทันกินนะหนู
อ๋อเหรอ
จริงๆเมื่อก่อนพี่ทำไม่คล่องนะ
อ๋อฮะ
มือมาคล่องตอนใบทองนี่
ไม่เอาแล้วทักทายคุณผู้ชมดีกว่า
เออเออ
คุยกับสามสาวคุณผู้ชมค่ะต้องมีเรื่องทะลึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ทำมาหากินคุยเรื่องไส้อั่ว แล้วเมื่อกี้นางบอกอะไรนะว้ายไส้แตก
สาบานว่าคิดเรื่องไส้อั่วอย่างเดียว
เขาไม่ได้ถึงตายคุณแม่
มาคุณผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน อันนั้นเป็นเรื่องของไส้อั่วเป็นไอเดียของพี่สุนะคะต้องบอกว่าพี่สุเป็นคนที่ขยันทำมาหากินแล้วก็คิดไอเดียใหม่ตลอดเลยพี่ไฮก็เป็นอีกคนหนึ่งตามมาติด
ตามรอยตามรอย
อีกนิดเดียวเดี๋ยวคุณแม่จะขายด้วยรู้ไหมคุณแม่ขายอะไร
เอาคุณด้วยดิ
เค้กกล้วยหอม อันนั้นเขาขายสูตรคุณยายคุณแม่จะขายสูตรคุณแหม่ม แต่ที่ทุกคนสังเกตเห็นโอ่งตรงนั้นไหมคะ
เขามาทำอะไรตักน้ำใส่โอ่งเหรอ
ทำไมอ่ะแม่ทำไมจะทำ
บอกเลยว่าโอ่งคู่นี้มาจากเรื่องราวของความรักงงดิ
ไม่ได้มาจากบ้านผีปอบบ้านผีปอบเหรอ
ไม่ใช่
งงอะเด็กงง
มาจากเรื่องราวของความรักแต่ว่าเป็นความรักแบบไหนเดี๋ยวเราเชิญพี่น้องคู่นี้มาคุยคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่คิดได้ในการทำมาหากินอย่างดีดีมากๆเลยพี่สุพี่สุต้องชื่นชมเขานะขอต้อนรับน้องโอและพี่พาค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ น้องโอและพี่พานะคะต้องบอกว่าเป็นสองพี่น้อง
ทำไมไม่เขาเปิดตัวเปิดฝาเขาโผล่มาจากโอ่งคุณ
มันร้อนมันอยู่ในไฟคุณผู้ชมค่ะถ้าเข้าไปในเพจของราชบุรีตอนนี้เนี่ยทั้งคู่น้องน้องโอและก็พี่พานี่ดังที่สุดในราชบุรีตอนนี้
อ๋อนี่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาเหรอคะ
ตอนนี้เลยตรงนี้เลย
แน่ใจเหรอว่าดังที่สุดในราชบุรี
อ่ะถามเขาสิ ทุกคนต้องไปเช็คอิน
ตอนนี้น่าจะปรินาดังที่สุด
โจ๊ะโจ๊ะไปยืนนู้นไปเร็วไปยืนนู้นเอาไอเดียมาจากไหนอ่ะพี่โอพี่พา
คือไอเดียเรื่องโอ่งเนี่ยต้องมาจากสามีหนูเลย เขาเป็นคนที่ชอบคิดอะไรโปรเจกต์หลาย ๆ อย่าง เขาก็เลยลองเอามาเอาโอ่งเพราะโอ่งมันเป็นขึ้นชื่อของราชบุรี
ค่ะ
ค่ะ
เราขายอะไรบ้างจ๊ะ เราขายอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นหลักเลยก็จะเป็นข้าวโพดอบโอ่งก็คือตัวนี้ข้าวโพดฝักสด ๆ เลย
อันนี้ original นะ
ใช่
และตามมาก็คือ
จะเป็นพวกเผือกแล้วก็มัน
อ่า
และที่กำลังจะตามมาอย่างก็คือทุเรียน
ทุเรียนอบเหมือนกันเหรอฮะ
อบเหมือนกันเลยค่ะ แต่ที่ยากที่สุดคือทุเรียน
ก็คงจะอย่างนั้นนะพี่ก็ว่านะ
อ่ะอย่างนี้เราขอเปิดโอ่ง
อ่ะคุณแม่ไหม
พี่พาจ๋ามาจากพี่พาจ๋าขอดูมันอบยังไงบ้าง
ได้เลย
เปิดทีละโอ่งใช่ไหม
มันยังร้อนอยู่ใช่ไหม
ร้อนๆเลยค่ะ
เขามีตะแกรงค่ะ
ขอดูหน่อย
อันนี้ได้ยังอันนี้ใช้ได้ยัง
ยังครับ
อันนี้ยังอันไหนใช้ได้แล้วบ้างพี่พาจ๋า
ถ้าเกิดว่าเราได้มันจะนิ่มอะครับ
มันจะนิ่ม
แต่เราต้อง
อ่าแต่เราต้อง
ใช้เวลานานแค่ไหนจ๊ะ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ในการ
อบทีได้กี่ฝักอะฮะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันแน่นเกินไปมันก็จะสุกช้าหน่อย ก็สิบสี่ฝักได้กำลังดีครับ
เราต้องกลับไหม
ถึงยี่สิบ
ก็ถ้าเกิดว่าเราเราอบแล้วมันจะมีกลิ่นหอมออก
จ้ะ
เราค่อยกลับอีกรอบหนึ่งแล้วทิ้งอีกสิบนาทีแล้วเราค่อยเกิดขึ้นครับ
เออเออเออ
ไอเดียเริ่มต้นมาจากยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้คะ
ทำไมเป็นโอ่ง
ทำไมเป็นโอ่งก็แฟนหนูเขาบอกว่ามันมันแปลกดีแล้วมันยังไม่มีใครทำมันยังไม่มีเคยเห็นเคยใครเอาข้าวโพดมาทำมีแต่ไก่มีแต่หมู
เออแล้วโอ่งมันก็ขึ้นชื่อบ้าน
ใช่
ก็แสดงคนที่ปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาคือแฟนของน้องโอ
แฟนของน้องโอแฟนชื่ออะไรคะ
ใช่เลย ชื่อเลิฟค่ะ
พี่เลิฟพี่เลิฟพี่เลิฟเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมถึงคิดเป็นโอ่งจ๊ะ
ก็อยากจะใช้ของราชบุรีให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เรามีโอ่งเป็นทุนอยู่แล้วไงครับ
ซื้อเนาะ
ไม่ต้องซื้อรักเอาจากในบ้านนั่นแหละ
เอาโอ่งจากที่บ้าน บอกว่าเอาโอ่งจากที่บ้านนั่นแหละเพราะที่บ้านมีโอ่งอยู่แล้ว
แล้วจริง ๆ ก่อนหน้านี้สองคนพี่น้องทำอะไรกันมาก่อนคะ
พี่ชายเขาจะรับจ้างก่อสร้างเป็นลูกจ้างรายวันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วแล้ว
ส่วนหนูก็จะมีกิจการคือต่อพ่วงข้าง
อ๋อทำรถพ่วงข้าง
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าสมมติว่าผู้หญิงทำมาหากินอยากได้รถพ่วงข้างคนละคัน
บอกได้เลยค่ะ
บอกน้องโอได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ทำเหมือนคุณแม่จะทำไมคุณแม่จะออกสักคันหรือไง
เดี๋ยวนี้มันเป็น new normal แล้วนะจ๊ะ คุณแม่อาจจะให้ผัวคุณแม่เนี่ยขับรถพ่วงข้างๆ เอาช่างเล็บขึ้นไปบนนั้น แล้วก็รับทำเล็บไปบ้านแล้วผัวก็ตีป๊อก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 มาจ้าเล็บมาแล้วจ้า
เดี๋ยวนะทีนี้มันสงสัยว่าโอ่งมันอร่อยกว่าปิ้งยังไงอะ
นี่ไง
พี่เลิฟพี่เลิฟ
น่าจะหวานกว่าย่างแล้วก็มันจะไม่เหม็นควันครับ
ชิมไหม
คือเรื่องเรื่องมันจะไม่เหม็นควันนะครับ
เดี๋ยวผมไปเอาโอ่งนู้นโอ่งนู้นสุกแล้วครับ
อ่ามาพี่พาเอาเลย
น้องโอ๋ไอเนี้ยไออบเฉยๆเลยป่ะมีปรุงรสอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะเน้นของสดอย่างเดียวเลย
ไม่มีเกลือไม่มีน้ำตาล
ไม่มีอะไรเลย
ไม่อยากลองมันอร่อยขนาดไหน
นี่ไงจริง
ค่ะ
เนี่ยร้อนนะ
ร้อนนะครับ
ยิ่งถ้ากินตอนร้อนหรืออุ่นๆจะหวานมาก
แล้วเรา
อุ่นร้อนเลยนะพี่จ๋า
เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงอร่อยที่อร่อยเพราะว่าน้ำความความชื้น
ใช่ค่ะ
ความฉ่ำความเปียกของข้าวโพดอะค่ะไม่ต้องแกะคือมันจะอยู่ในฝักของมันเลยในหน่วยของมันด้วย
เห็นบอกว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยมีสามมีสามสาขาเลยเหรอ
แม่แม่อะไรจะขายดีขนาดนั้นหนึ่งเดือนมีสามสาขาโอ้โหเขามีของดีอะไรช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมได้รู้แน่
ทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลีน่าพลัสปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
เห็นบอกว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยมีสามมีสามสาขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะมีสามสาขาค่ะ
มันเร็วมากนะ
ค่ะ
วันหนึ่งขายไข่ขายได้กี่กระสอบ
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็สาขาละกระสอบถึงกับสองกระสอบแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่สาขาละสามกระสอบ
กระสอบหนึ่งมีกี่โล
หกสิบโล
วันละหกร้อยโลเลิกทำเล็บเลยพวกเรา
เลิกขายปลานิลด้วย
แต่ปลาร้ายังไม่เลิก
เราทำไมนะ
จะจดลิขสิทธิ์แล้วครับ
รีบจดนะ
เขาบอกว่าดังมากเลยร้านเนี้ยบอกว่าใครๆก็ต้องมาเช็คอินที่ร้านนี้น้องโอ๋ใครมาบ้างลูก
อ๋อมีแต่คนดังๆอะค่ะสสราชบุรีอย่างเงี้ย
เล่าไปแล้วก็เล่าไปแล้วก็ทำตาภูมิใจไปนะ
ภูมิใจ
สสราชบุรีผู้หญิงผู้ชาย
ก็มีผู้หญิง
คุณผู้ชมมาหมดเลยอบตอบจเทศมนตรีมาหมดเลยจริงๆคนสำคัญสำคัญคือทุกคนผ่านมาต้องมาเช็คอินเพราะว่าเขากินแล้วเขาเขารู้สึกว่ามันใช่ไง
ใช่ไหมแล้วมันเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อ
แล้ว
เห็นบอกว่าบางวันมือพองเลย
มีค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันมันด้วยความเร็วที่แบบเราไม่อยากให้ลูกค้ารอนานมันก็รีบมันก็จะโดน
แล้วเวลาเขาบอกว่ามันพองให้บทให้ให้ท่องไว้ว่า
เงิน
ขายฝักเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทเองค่ะสิบบาท
หนึ่งโลมีกี่ฝัก
หนึ่งโลประมาณยี่สิบสองฝัก
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่รับมานี่เลยเหรอมา
อ๋อยี่สิบสองฝักมันประมาณยี่สิบประมาณสิบโลใช่ไหมสิบโลสิบโล
พี่เลิฟหนึ่งโลมีกี่ฝัก
ประมาณสองถึงสามฝักครับ
โอเค
แต่ถ้าไซส์นี้ก็น่าจะประมาณสองฝักครับ
อ๋อ
มันใหญ่อยู่แม่
นี่หนึ่งโลแล้ว
ครับผม
หนึ่งโลแล้ว
ครับ
เราเรื่องจดลิขสิทธิ์ให้หน่อยดิ
อ๋อ
ยังไงฮะ
ก็มีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาผลักดันอยากให้ผมจดลิขสิทธิ์
ค่ะ
แต่จริงๆผมก็ไม่อยากจดหรอกครับผมอยากให้ทำทำไปนั่นแหละครับเปิดใจใจ
เผื่อ
ใจครับเผื่อเผื่อ
เผื่อมีใครอยากจะได้ไปทำมาหากินเพราะ
ก็เอาไปต่อยอดกันเองครับ
อ้าวพูดเองนะพูดเองนะ นี่นี่จ้องอยู่นี่
มีมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์ผมหลายคนนะครับ
ขายไหม
ผมไม่ผมไม่ได้ทำอะครับ
ไม่มีเวลาจริง
ทำแค่พ่วงข้างผมก็ไม่มีเวลาแล้วครับ
โอ้
พี่เลิฟจริงๆก็ไปพากันไปจดไว้ได้นะแต่ว่าถ้าใครจะไปทำกินก็ปล่อย
ก็มาขออนุญาตเราแค่นั้นเอง
ก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้คิดตรง
แต่ว่าจดไว้ดีกว่า
เพียงแต่ว่าทำไมถึงจดไว้รู้ไหมคะเพื่อไม่ให้เขาเอาไปทำธุรกิจต่อ
ค่ะ
อ่ะส่วนใหญ่อะถ้าถ้าเราไม่จดสาเหตุถ้าถ้าเราไม่จดและจะเกิดว่าหนูแหม่มมาขาย หนูแหม่มไปจดนะ
ครับ
แล้วพี่จะขายลำบาก
ใช่
มันเคยมีแบบนี้
เพราะเราเราเป็นคนคิดเราเป็นคนริเริ่มแต่คนอื่นเอาไปจดก่อนกลายเป็นว่า
เรา
เราอาจจะต้อง
ไปขอเขา
ขอเขา
เพราะฉะนั้นพี่เลิฟต้องรีบไปจด
ครับ
ใช่
ไปไปจดทะเบียนกันเลย
คุณผู้ชมค่ะการจดลิขสิทธิ์ไม่ได้เป็นการเคี่ยวหรือทำร้ายกันแต่เราจดสิทธิบัตรไว้ว่าเราเป็นคนคิดริเริ่ม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นใครจะทำตามเรามาขออนุญาตเราเราก็ให้แต่ขอเราก่อนแต่ถ้าเอาไปทำธุรกิจแข่งกับเราไม่ได้
แต่ตอนนี้อยากชิมมันนี้
ได้ไหมบ้างไหนๆพี่เลิฟก็มาแล้วอ่ะพี่เลิฟสักเพลงหนึ่ง
อยากชิมได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชิมทุเรียนหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาดู
มันมาทีละอย่างถูกไหมมันมาทีละอย่าง
อบเขาอบกันยังไงมั่ง
พี่เลิฟไอเดียเผาทุเรียนมายังไง
เออทำไม
ผมเคยเห็นเคยเห็นเขาเอาไปย่างไงครับเราก็ลองมาอบดู
คุณแม่คะ
สุนารีสุนารี
ฉีกทุเรียนให้ดูนะคะ
ทุเรียนต้องต้องสุกมากแค่ไหนคะ
ไม่ไม่สุก
ต้องไม่สุกเลยค่ะเพราะเวลามันไปโดนไปโดนความร้อนเนื้อมันจะเละต้องเอาแบบแข็งๆ
แล้วรสชาติมันเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะจะหวานแล้วหอมกว่าเดิม
ถ้าอย่างนั้นแล้วจะเผามันทำไมอะ
ก็นั่นสิ
มันจะได้กลิ่นเหมือนแบบ
มันจะหอมขึ้น
มันจะหอมขึ้น
มันได้กลิ่นเหมือนอบอบ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
เอาเลยค่ะ
ไหนดูพี่ไฮลองชิมสิพี่ไฮเป็นคนชอบทุเรียนแล้วลองชิมแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
อืมอร่อยอร่อยมากเจ๊
คุณแม่เราได้เป็นเจ้าแรกได้ชิมนะเขายังไม่ได้ทำขายนะจ๊ะ
ยังไม่ได้ทำขายค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะทำขาย
เอาพูดง่ายๆคือเราเป็นหนูทดลองนี่แหละ
อร่อยมากขึ้นกว่า
อร่อยไหมไฮ
อืมมันหวานแล้วก็มันก็หอม
มันได้ความหอมคุณแม่
อะไรที่เผาอะคุณแม่มันจะหอม
และอันนี้จะออกขายเมื่อไหร่คะ
ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ
เพราะว่าต้องหาทุเรียนให้ได้ก่อน
ใช่คือมันมันยากตรงที่เราหาเนื้อทุเรียนนะคะทุเรียน
แต่แต่มันเนี้ยขายแล้วนะคะ
ค่ะขายค่ะ
มีคนถามบอกว่าที่บ้านเจาะโอ่งไปกี่ลูกแล้วคะ
ไม่มีเสียครับเสียไม่ได้
โอ่ง
เจาะข้างล่างใช่ไหมคะ
เจาะเจาะยากไหมพี่เลิฟ
ไม่ยากครับ
เจาะเพื่ออะไรคะ
อ่าเอาเตาใส่ครับ
อ๋อเตาถ่าน
แล้วก็เจาะรูด้านข้างเพื่อ แฝนตะแกรงครับผม
โอ้โห
เนี่ยครับ
อ๋อนี่ไง
เนี่ยครับ
มันมีน็อต
เนี่ยมีตะแกรงมีน็อตจับข้าง
เออแล้วไม่แตกเหรอ
ไม่แตกครับ
มันมีวิธีในการเจาะค่ะ
ไม่ง่ายนะ
เจาะไม่ง่ายค่ะโอ่งถ้าเจาะไม่เป็นแตกเลย
ใช่ไม่แตก
ค่ะ
อันไหนอันไหนขายดีที่สุดเอ่อข้าวโพดมันเผือก
ก็ต้องยกให้ข้าวโพดเลยค่ะตัวหลักเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำมันไม่ออกนะ
ตอนนี้มีทั้งหมดสามสามสาขา
ใช่ค่ะ
มีสาขาอะไร
สาขาที่สี่
สาขาที่สี่กำลังจะออกโชว์ครับ
เป็นรถ
อ๋อเหรอ
อ้าวมีสาขาที่สี่เชิญค่ะ
มาเลย
มาแล้วก็มาแล้วสาขาล่าสุดว่าแต่อุ้ยพ่อขาหน้าคุ้นมากเลยอ่ะเห็นว่าสงวนให้แต่คนในครอบครัวแล้วทำไมสาขานี้มีป๋าบ๊อบมาช่วยขายด้วยไอ้ยะช่วงหน้ามาเฉลยนะ
มีสาขาที่สี่เชิญค่ะ
มาเลย
เออ
อ้าวโอ้นี่เจ้าของสาขาสี่เหรอเนี่ย
ทำไมไม่เหลืองด้วยวะ
ทำไมดูดิเอาหน้ารับกล้องนะ ทำไมไม่ให้ทีมงานขับมา
เขาสั่งมาแบบนี้ผมต้องทำตาม
ซึ่งป๋าไม่อยากทำเลยเนาะ
ป๋าไม่อยากทำเลยเหรอ
ไม่อยากทำอยากทำแฟรนไชส์อันนี้
ขอบคุณป๋านะคะที่อุตส่าห์เอาขับรถมาให้
ครับครับครับ
พอแล้วออกแค่นี้พอ คุณผู้ชมรู้ไหม รอตั้งแต่เช้าเพื่อเข้าฉากอันนี้
คือขอให้กูได้ออกเถอะนิดหนึ่งก็ดี
แล้วรู้ว่าเป็นรถเข็นข้าวโพดเตรียมตัวนะใส่กางเกงสีเหลืองเหมือนข้าวโพดเลย เพื่อให้แมทกัน
ไปละลบไปละลบไปละ
อ่ะนี่เป็นสาขา
อันนี้เป็นสาขาที่สี่
ใช่ครับสาขาที่สี่ครับ
ไหนบอกจะทำให้แบบลูกๆหลานๆไง
ก็ยังเป็นลูกหลานพี่น้องอยู่ค่ะ
คันนี้เป็นของใคร
ญาติเยอะค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวให้คนนี้ไป
อ๋อ
ให้แยกกับเมียนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าภรรยาของพี่พาก็ขายเป็นจุดอยู่กับที่ ส่วนพี่พาจะไปเป็นรถพ่วง
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
คันนี้กะจะให้ไปตั้งหลักจอดอยู่ที่แยกไฟแดงเขางูครับ
อืม
จะให้ขายสี่แยกไฟแดงเขางูครับ
อ๋อหมายถึงว่าตรงกลางสี่แยกเลยเหรอ
ใช่ครับ จะดีครับ
รถแข็งแรงมากนี่รถพี่ก็ออกไอเดียทำเอง
ครับผม
ทำเองค่ะ
งั้นแสดงว่ารายได้รายได้ดีอะสิเราถึงได้เนี่ยให้พี่น้องเรามาขายหมดเลย
อยากอยากให้เขามีรายได้ครับ
อืม
คุณแม่ต้องขอชมตรงนี้นะ ใครเป็นคนออกแบบฮะหนูชอบมากเลยอะดูดิมันเด่นมากเลยนะใครออกแบบอะฮะ
รอเลิฟครับ ร้านข้างๆรอเลิฟครับ
ข้าวโพดอบโอ่ง
ปกติอะเวลาเขาถอยรถใหม่ก็ต้องมีการเจิมมีใครเจิมยังคะ
ยังไม่มีครับ
อ้าวว่าเราเจิ
เจิมยังไงคุณแม่
ก็นี่เอามาสิรับเจิมรถไงไหนๆก็ไหนๆแล้วจะได้ขายดีไง
เห็นบอกว่ามีของดีด้วยสายมูเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แฟนพี่พาเหรอ
แฟนแฟนพี่พาค่ะ
แฟนพี่พาเหรอ
ใช่
แฟนพี่พาของดีอะไรขอดูหน่อยขอดูหน่อยแม่ค้า
แม่ค้า
แม่ค้าอะไรเลยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
แหวนครับ
จะเป็นแหวนพี่ไข่
แหวนพี่ไข่
นะเห็นว่าเคยไปดูหมอด้วยเหรอฮะดูหมอไทยว่าเราต้องเป็นอะไร
ดวงเจ๊ดัน
ด้วยดวงเจดัน
ตรงไหนตรงไหน
คือทำอะไรเองมักจะไม่ไม่ประสบผลสำเร็จแต่ถ้าไปช่วยคนอื่น
ดันดันดัน
หมายถึงหมายถึงน้องโอใช่ไหม
ใช่สองคนกับแฟน
ทั้งสองคนเลยฮะ
ครับ
ก็เลยไม่เอาไม่ขายฉันไม่ขาย
ไม่ขาย
เราอาชีพต่อรถอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอาชีพขายข้าวโพดดันญาติพี่น้องไปขาย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ทำไมเชื่อหมอขนาดนั้นน่ะ
คือมันก็หมอด้วยแล้วก็ด้วยที่เราทำมาหลายอย่าง
ใช่ไหม
ใช่ที่ผ่านมา
ใช่เลยครับ
ก็แสดงว่าดวงของน้องโอคือดวงเป็นเจ๊ดัน
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เลิฟอะไม่เคยดันเลย
นอนเฉยๆครับ
เมียบอกนอนเฉย
งั้นงั้นลองอธิบายสิว่าให้ให้พี่พาอธิบายก็ได้ว่าหลังจากที่ภรรยาเรามีไอ้ไข่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับก็ขายได้ดีครับ
จริงเหรอพี่พา
ลูกค้ามาเยอะอะไรเงี้ย
มาเยอะครับ
ไอ้ไข่ช่วยเรียกเหรอ
ไอ้ของวันนี้มันก็ต้อง
ความเชื่อ
เชื่อครับ
ขอไหมขอไหมขอไหม
ก็เราขอครับ
ขอว่า
ถ้าเราขายให้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ขายหมดขายหมดทุกวัน
ใช่ครับเพราะว่าบางวันเนี้ยผมเอามาสองกระสอบรอบไปผมต้องวิ่งอีกสองกระสอบ
หนักโอ้โหแม่
แล้วเราต้องไหว้ด้วยอะไรคะเวลาขอคะเราต้องไหว้ด้วยอะไร
น้ำแดงครับน้ำแดงกับข้าวโพดครับ
เออสิ่งที่เราขาย
ไข่เขาเป็นเด็กก็ต้องชอบกินขนมอะไรพวกนี้นะคะ
เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่โอ่งนะกำลังจะผุดไอเดียใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ
เจ้าโปรเจกต์
เป็นไก่ย่างมันปลากระถางครับแล้วก็ครอบด้วยกระถางใบบัวครับกระถางบัวครับ
เป็นสองใบเลยอันนี้ก็ใบบัวอันนี้ก็ใบบัวกระถางสองอันคือครอบใส่กันเลย
เป็นไก่นี่คือไอเดียต่อไปครับ
ไก่ย่าง
ให้พี่ชายกับพี่สะใภ้เขา
ตั้งชื่อว่าอะไรไก่ย่าง
ยังเลยครับผม
ยังไม่ได้ตั้งเลยแต่ว่าย่างบนปากกระถาง
ใช่ครับ
เพื่อเพื่อ
ให้มันดูแปลกๆขึ้นมาครับ
ธรรมดาโลกไม่จำ
ธรรมดาโลกไม่จำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยย่างไก่ธรรมดาไม่มีอีกแล้ว New normal ต้องย่างไก่บนกระถางใบบัว
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้แปลกๆกว่านั้นเนี่ยสูแนะนำนะ
เอออะไรเจ๊
ไก่ย่างคอห่าน
เออเดี๋ยวนะเจ๊เจ๊เดี๋ยวแล้วกัน
ไม่พวกคอห่านใหม่ๆที่ซื้อมาจากร้านขาย
มันแปลกไปลองยังคะได้ลองยัง
ยัง
ลองอะไร
ลองย่างในกระถางใบบัว
ถามพี่โอนะดีใจไหมคะพี่ที่พี่ๆน้องๆคนในครอบครัวของเรา
ก็ดีใจค่ะ
ช่วยเขาได้นะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ภูมิใจ
พี่พาไม่ต้องเหนื่อยด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยการค้าขายมันก็เหนื่อยอีกแบบหนึ่งการรับงานก่อสร้างมันก็หนักอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเออค้าขายเราก็สามารถที่จะทำได้เนาะเพราะว่าเรี่ยวแรงเราอีกหน่อยพออายุมากขึ้นการไปทำงานก่อสร้างอ่ะเรี่ยวแรงก็ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกอันที่น้องๆอ่ะ คิดอาชีพไว้รองรับ
แต่น้องโอกับน้องเลิฟเนี่ยเขาอะไรนะอาชีพคือทำรถพ่วงใช่ไหมเขาบอกแค่นี้ก็ไม่ไหวเลยใช่ไหม
รับงานไม่ไหว
รับงานไม่ไหวไม่ไหวแล้วว่า
ร้อนไหม
ร้อนมากคุณแม่ไม่ร้อนจังเลย
แต่แต่เราอยากเป็นผู้ให้บ้างไงครับเหมือนที่เราเคยได้รับโอกาสจากผู้ที่เคยให้เรามาเราก็ต้องส่งผ่านการให้ต่อไปครับ
น่ารักมากเลยอ่ะโอ้น่ารักอ่ะ
คิดไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
รถรถรถพ่วงนี่คันประมาณเท่าไหร่คะเฉพาะตัวพ่วงเนี่ย
คันนี้ก็น่าจะมี สองหมื่น กว่าบาทครับ
ได้รถ
สองหมื่นไม่เกิน
ไม่ได้ครับไม่ได้ คันนี้น่าจะมี
จะเอารถมอเตอร์ไซค์เขาด้วยพี่หายน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ด้วย
ได้ไอเดียว่า
ก็คือทำกับข้าวไงคุณแม่ก็เล่ไปเรื่อยๆเราไม่ต้องจอดอยู่กับที่
นี่เป็นเพียงแค่พ่วงข้างเล็กๆน้อยๆที่ทำมานะ
มีใหญ่กว่านี้เหรอ
มีครับนี่ถือว่าเล็กมาก
ยังไงมันมีใหญ่ยังไงอะพี่ไม่เข้าใจ
แล้วติดต่อได้ไงถ้าพี่สนใจพี่ติดต่อได้ไง
เอาเข้าไปในเพจ
เฟซบุ๊กได้เลย
เฟซบุ๊กครับ
อ่ะคุณผู้ชมวันนี้มาได้สองเด้งนะจ๊ะอย่างนี้คุณผู้ชมคะถ้าอยากจะไปเช็คอิน หรืออยากจะไปชิมข้าวโพดอบข้าวโพดอบโอ่งแบบนี้ก็ไปได้ที่ราชบุรีหรือก็หาได้ตามตามที่เราขึ้นบนนะ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์หรือ Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเดี๋ยวขึ้นให้รวมทั้งถ้าอยากต่อรถพ่วงข้างก็สามารถที่จะติดต่อรอเลิฟได้เหมือนกัน ชื่นชมนะชื่นชมทำมาหากินทั้งครอบครัวแล้วก็คิดอะไรแปลกๆให้กับคนในครอบครัวได้ทำมาหากินที่สำคัญบอกคุณผู้ชมก่อนนะเขาจดลิขสิทธิ์แล้วจริงๆเขาแค่พูดเฉยๆว่ากำลังแต่จริงๆเขาจดเรียบร้อยจดเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าใครจะไปขอก็ขอฟรีได้
ไปไปยกหูหาเขานิดนึง
ใจดีมารยาทมารยาท
มีมารยาท
ใจดีก็อย่าลืมนะแวะไปเอ๊ะจตุรงค์ไปชิมยังคะจตุรงค์
ยังค่ะ
อ่านะเดี๋ยวเราส่งไป
เราจะส่งคุณจตุรงค์ไปเหรอคะ
คนลาดลี คนลาดลีต้องช่วยกันสิ
เออใช่ใช่วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านเลยค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
น่ารักก่อนนะคะฟังคำคน
คำคนนินทา
ฟังคำคมของเราก่อนนะ
คำ
คมของเราบอกว่าส้มหยุดก็หยุดไปแต่เงินบัญชีต้องไม่หยุดเติมนะจ๊ะ
ถูกต้องเลยจ้ะ นะจ๊ะเวลาหมดแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าเราจะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ